ฝูงแม่ที่นิ่งก็คือฝูงแม่ที่ produce negative weaning pig ได้ ถ้า PRRS นิ่งแล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์อนุบาลเสียหายมันวิ่งอยู่ที่ประมาณ 1-2% เท่านั้นเอง
ซึ่งตรงนี้เนี่ยโรค PRRS เนี่ยเกษตรกรของประเทศไทยเนี่ยก็รู้สึกว่าได้สัมผัสแล้วก็ได้ต่อสู้กับมันมาค่อนข้างยาวนาน
นานนาน
แล้วจริงๆแล้วหลายๆฟาร์มเนี่ยนับจนถึงวันนี้เนี่ยก็มีการใช้วัคซีนกันมาเป็น10ปีแล้ว
ครับ
แต่อย่างที่บอกค่ะ โรคมันมีการเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา
ครับ
มีคำถามมาว่าทำวัคซีนตามโปรแกรมที่บริษัทกำหนดแล้ว
อือฮึ อืม
ก็คือ3เดือนทำครั้งหนึ่ง3 เดือนทำครั้งหนึ่ง
ครับ ครับ
ทำไมยังมีความรู้สึกว่าฝูงยังไม่ค่อยนิ่ง
อืม
ค่ะ
เป็นคำถาม ยอดฮิตนะคำถามเนี่ย คือตั้งแต่เริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาเนี่ย basic ของการแก้ปัญหาเนี่ยคือต้องเริ่มที่ฝูงแม่ถูกไหมฮะหลักการที่จะทำให้ลดปัญหาหรือควบคุมโรคนี้ได้คือต้องทำให้แม่พันธุ์ทุกตัวเนี่ยมีภูมิคุ้มกันเสมอกันเพราะฉะนั้นการทำวัคซีนเนี่ยมันก็เลยแนะนำให้ทำวัคซีนแบบปูพรม เราก็จะติดปากกันว่า mass vaccination
ค่ะ
ไอ้ mass vaccination คือทำทุกตัวพร้อมกันพอทุกตัวทำพร้อมกันภูมิเท่ากันทุกตัวโรคที่จะ circulate ในฝูงแม่ที่จะวนเวียนก็จะน้อยลง
ค่ะ
วัคซีนทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆถ้าไม่มีเชื้อกลับมาติดแม่ใหม่ประมาณเข็มที่4เข็มที่5แม่หมูในฟาร์มจะเริ่มมี negative เกิดขึ้นแล้ว นะครับจาก
ทั้งๆที่ทำวัคซีนอยู่
ทั้งที่ทำวัคซีนอยู่คือ
ค่ะ
ภูมิคุ้มกันที่อยู่ในกระแสเลือดก็เริ่มต่ำลงต่ำลงแต่ทาง CMI อ่ะทางที่พึ่งเซลล์จะแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้จะเป็นสัญลักษณ์ที่ดีว่าแม่หมูเนี่ยดีขึ้นแต่ทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆที่เป็นคำถามว่าทำไมทำอยู่แล้วแล้วแม่ยังมีปัญหาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าฟาร์มนั้นเนี่ยจะต้องมีปัจจัยเสี่ยงอื่นที่ทำให้แม่หมูเนี่ยมีการติดเชื้อซ้ำ
ติดเชื้อกลับ
หรือทำให้แม่เนี่ยอ่อนแอยกตัวอย่างเช่น นำหมูสาวเข้ามาครั้งละเยอะๆไม่มีการพักหมูสาวได้เพียงพอทำวัคซีนในโปรแกรมหมูสาวได้ไม่ดีและที่สำคัญที่สุดเลยเป็น
ค่ะ
key หลักเลยที่จะคุมโรคนี้คือไม่สามารถควบคุมปริมาณหมูสาวเข้าไปในกรุ๊ปผสมให้สม่ำเสมอได้ทุกๆ
ค่ะ
week ใน1เดือนอาจจะได้จำนวนหมูสาวที่เพียงพอแต่เมื่อไปดูเป็นรายสัปดาห์แล้วปรากฏว่าบางสัปดาห์ผสมหมูสาวเยอะบางสัปดาห์ผสมหมูสาวน้อย
ไม่สม่ำเสมอ
ไม่สม่ำเสมอเนี่ยเคสเนี้ยจะแก้ยากแต่จริงๆแล้วตรงนี้แหละคือหัวใจที่จะแก้โรค
ค่ะ
PRRS อันที่1ก็คือเรื่องหมูสาว
ค่ะ
อันที่2คือฟาร์มไม่ควบคุมเรื่องอื่นคือซื้อวัคซีนใช้แล้วก็หวังว่าวัคซีนอย่างเดียวเนี่ย
จะคุมทุกโรค
จบแล้วเอาเงินจ่ายเงินไปตั้งแพงมันต้องอยู่สิ
ค่ะ
ก็เลยไม่เคลียร์เรื่องอื่นเช่นจะใช้ปลาป่นก็มีปนเปื้อนเชื้อน้ำก็ไม่ยอมทีต
ค่ะ
ตรวจมาแล้วเจอเชื้อก็ไม่ยอมแก้ไขแต่ถามว่าแล้วทำไมทำวัคซีนแล้วถึงไม่นิ่งก็บอกว่าต้องไปแก้น้ำก็ไม่แก้น้ำแต่อยากจะนิ่งมันก็เป็นไปไม่ได้
เป็นไปไม่ได้
ก็ต้องแก้หมูสาวแล้วก็ลด ที่จริงเขาเรียกว่าลด LPS lipopolysaccharide ก็ลดแบคทีเรียแกรมลบ
ค่ะ
ซึ่งมาทั้งจากอาหารจากน้ำ
ค่ะ อาหาร
อันต่อไปที่จะทำให้โรคนี้มันรุนแรงขึ้นอีกคือ มันจะเกิดขึ้นกับฟาร์มแบบเมืองไทยเนี่ยค่อนข้างเยอะคือมันเป็น single site คือมีแม่พันธุ์
อืม
มีอนุบาล แล้วก็มีหมูขุน
แล้วหมูขุน
อยู่ในรั้วเดียวกันแล้วก็อยู่ใกล้ๆกัน
ที่เดียวกันหมด ค่ะ
พอเราทำวัคซีนแม่ พอลูกติดเชื้ออนุบาลติดเชื้อทำวัคซีนแล้วนะหมูขุนติดเชื้อแต่เชื้อจริงๆคือ field virus อะเชื้อธรรมชาติยังอยู่ในฟาร์มมันก็วนกลับไปหาแม่
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นถึงจะทำวัคซีนซ้ำเท่าไหร่ เชื้อก็ยังวนกลับไปหาแม่อยู่
แม่ไม่มีโอกาสพักเลยเพราะเชื้อตีเข้ามาตลอด
ใช่ก็วนอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นแม่หมูก็ยังมีโอกาสที่จะป่วยได้ ยิ่งถ้าการจัดการในแม่พันธุ์ไม่ดี หมูสาวทดแทนไม่ดี
ค่ะ
น้ำไม่ดี อาหารไม่ดี
ค่ะ
ไอ้เชื้อกับอนุบาลก็วนกลับไปหาเล้าแม่พันธุ์เล้าหมูขุนก็วนกลับไปแม่พันธุ์ก็วนเวียนอย่างนี้
แม่พันธุ์ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาจะแก้เรื่องโรค PRRS เนี่ยคำแนะนำที่ถูกต้องเนี่ยคือต้องบอกเจ้าของฟาร์มให้แก้ตั้งแต่ระบบการผลิต
ค่ะ
ถ้าสามารถย้ายอนุบาลออกไปลงหมูขุนได้โดยที่ทำอนุบาลให้ว่างเขาเรียก
ค่ะ
nursery depop ทำให้ว่างสักชุดหนึ่งเว้นไปสัก 2 เดือน 3 เดือน แล้วค่อยเอาหมูอนุบาลลงเล้าอนุบาลใหม่
รุ่นใหม่
ก็จะตัดวงจรได้
ค่ะ
หรือไม่ก็ออกไปเลี้ยง
อืม
two site เลย
ค่ะ
ไม่มีหมูอนุบาลหรือขุนอยู่ข้างใน ก็จะทำให้วัคซีนเนี่ยได้ผลดีขึ้น
อืม
วัคซีน PRRS โดยตัวของวัคซีนเอง
ค่ะ
ช่วยลดการ shedding ได้ แต่ไม่ได้มีคุณสมบัติกำจัดเชื้อที่มีอยู่ในฟาร์มนั้นให้ออกจากฟาร์มพอถึงเวลาทำไปครบ
อืม
3 เดือน ถ้าเชื้อยังอยู่มันก็วนกลับมาติดเพราะฉะนั้นเจ้าของฟาร์มก็ต้องแก้เรื่องอื่นด้วย แต่ณวันนี้วัคซีน PRRS ก็ถือเป็นเครื่องมือของเราที่ได้ผลดีที่สุดที่เรามีแล้ว แต่อย่าลืมแก้เรื่องอื่นด้วยครับ
อืม ซึ่งตรงนี้เนี่ยคำว่าเรื่องอื่นเนี่ยก็ทั้งปัญหาปริมาณเชื้อในฟาร์มแล้วก็ปริมาณเชื้อที่จะรับมาจากข้างนอกด้วย
ใช่ อือฮึ
ใช่ไหมคะ
ครับ
คือถ้าเกิดสามารถช่วยกันตรงนี้ไปได้อีกสักนิดนึงเพื่อให้วัคซีนมันมีโอกาสในการพัฒนาภูมิในหมูที่เราทำวัคซีนแล้วเนี่ย
ครับ อือฮึ ครับ
ก็จะช่วยให้เห็นผลที่ชัดเจนขึ้นว่าอย่างนั้น
ใช่ครับใช่
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะก่อนลากันไปวันนี้นะคะสิ่งที่ลืมกันไม่ได้เลยก็คือกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้กับ TalkaTECH ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ